รุ่นพี่น้อง
จะเกี่ยวแล้วครับ
โอ้ยปลาแหสองงามๆครับ โอ้เอาที่หลังดังกลัวอยู่ตัวนี้ ปลาแหสองงามๆสวยๆครับ โอ้สวย
นั่น ตัวงามเลยครับ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคนที่เขามาเบิงลุงน้อยตามฮอยอีสาน ก็มือนี่ลุงน้อยก็ สภาพไปตึกแหเก่าครับเสี้ยนกี่มาส่วนวังหัน มันไปขายของมากอะสภาพไป พุ่นละครับ แถวทงเหมือนม่วงพุ่นละครับแถวทงอำเภอม่วง จะเป็นว่างไหนท่านผมก็บ่ฮู้จักเสี้ยนกี่ที่พาไปนะ แต่ทีมงานเก่าล่ะครับมีเสี้ยนกี่ ที่นัดกันไว้มีเสี้ยนกี่พ่อใหญ่ขอมแล้วก็ ไอ้ซิดแล้วก็ลุงน้อยครับสี่คนคือเก่า ไปลุยกันครับว่ามันสิหมานบ่มื้อนี้ก็ยังลมหนาวอยู่เด้พี่น้อง ลมหนาวคือเก่านั่นล่ะ ลุงน้อยยังพ้นเศร้าเป็นหวัดแต่ก็สิไปลองเบิ่งว่า หากินเนาะหมูเที่ยวก้อนก็บ่ค่อยได้บ่ค่อยหมาน นี่ล่ะหากินบ้านเฮา บ่ได้หาขายคือผู้ใดดอกครับก็หากินพอได้อยากได้กินเนาะ ปีนี้ปลาก็บ่ค่อยหลายครับ พอน้องผู้ปีปลาหลายเด้ ปีนี้ปลาบ่ค่อยหลาย หาพอได้อยากได้กินเนาะไปพี่น้องไปลุยกัน ไปเจอกันอยู่พุ่นละครับ หม่องเซียนกีว่าพุ่น ไปครับ ครับไปมาหอดหมานแล้วพี่น้อง มาหอดไม้ไหมมันหอดหมานมาหอดหมานหอดไม้พร้อม
ผมไปหมดเลยบ่
<laughs> ไป เดินไป
เตาโตไปหมดเลยบ่
เดี๋ยวจะกลับมาเอามันบ่ไกลดอก นี่ครับคล้องน้อยๆนี่ครับ ตามพยาคอมไปครับ พุ่นละ หอดว่างเสียวแล้วพี่น้อง
เอามันสุดเลย
นี่นะครับว่างเสียว
ไปเดี๋ยวไปถ่ายตรงไหนกัน
เขามาเอาเลยตัวนี้ นี่แล้วนี่ห้อยเลยนี่เต็มเลย สงสัยหลังมือพานล่ะคือ นะครับไม้
โอ้ย
รุ่นกันครับ
ไกลบ่
หอดไม้เลยครับพี่น้อง เชี่ยนกี่ก็นั่งกินข้าวบ้ามบ้ามนี่เพราะในกินข้าวเช้าว่าแต่ขายของมาเถอะ นี่นะครับ แถวแถวนี่ล่ะ มันเป็นวังเขาเอิ้นหยังก็ น้องม่นบ่
ต้องมัน
น้องม่นหน่อย วังน้องม่นหน่อยเพิ่นว่า โอ้ยปลาตัวนี้บ่นี่ ปลามีอยู่ครับบ่เบิ่งมันสิได้มันบ่ ปลายมือนี่เบิ่งกันยาวๆพี่น้อง อยู่ใกล้กับน้องฮี่ เลยไปหันก็เป็นอำเภอครับอำเภอม่วง รุ่นกันยาวๆพี่น้องมือนี่
สวัสดีพี่น้อง FC
หวัดดีเซียนเก้
เสี้ยนแหทั้งหลาย เมื่อนี้กำลังสิกลางดางครับ ได้ ปฐมมาเลิก เมื่อที่สองลงห้วย เมื่อนี้มา น้องม่นน้อย ปลานี่คิดว่า หลายครับปลาใหญ่ เบิ่ง กลางดางแล้วครับตอนตึกสีได้ซ้ำใดจังรุ่นกันพี่น้อง มากินข้าวปลาน้ำกัน
มือนี่มีปลาข้อใหญ่แน่นอนบ่
มีแน่นอนมีแน่นอนมือนี่ ปรากฏกระไรครับปรากฏ
ปรากฏกระไรพุ่นพ่อยกอมอยู่ฝากพุ่นแล้ว
ตกแค่นั้นแหละ
เอาฮึบ
นั่นนี่
ถึงพอดี
เข้ามาดิเข้ามาดิ
นี่ครับเขาสิ กัดนี่จะไล่มาแต่พี่ครับพูด ไล่มา ตามมาปลาข้อใหญ่ก็สิแล่นมานี่เขาว่ามีปลาโดด้วยครับนี่ เขามายิงเขาว่าเขาได้4โล4ไอ้4โล4โลตัวละ4โลเวลาลูกมันก็หลายครับตัวละกิโล2กิโลนี่ แต่ว่าเขาก็บ่ตึกเลยเที่ยว โตแล้ว
โดนแล้วครับพ่อปรากฏไงล่ะครับ
โตแล้วบ่
โดนแล้วครับโดน
บรรยากาศแนวนี้คิดพ่อเสี้ยนลังเนาะ
น้ำกำลังขึ้นเลย
เสี้ยนลังมานํกัน
เดี๋ยวว่าบ้างมันที่
ไปอีกก็ได้ไป
ขึ้นข้างบนเลยพ่อ
เอ๊
มายังแก่
แกะอยู่ดอก
นี่แล้วมากหมองมันพอดี
เดี๋ยวมือรุ่นเอา ของดังทีมา
ขาว เห็นมันโดดแล้ว
ตัดเรียบร้อยพี่น้อง
หาได้มองซื่อๆพี่น้อง
สี่ คนครับ กะ
เดี๋ยวมันเลิกเอาเลย
มือนี้รูปแบบ หมานไผหมานมันคือเก่าเหรอครับ <laughs> ครับลุยครับ พูด เจ๊กี้น่ะไปยืนหันเจ้า ลบแล้วที่หรอ ใส่ห้อง
เอาไหมเอาไหมนั่น มาอย่ามันเลย
ดอกแรกพี่น้อง ดอกแรกแหกมัน แม่นหรอบ่ เอาเพิ่งบรรยากาศพี่น้อง
ไม่ยังว่ากัน
บรรยากาศครับ มันเป็นเรื่อง ซ้ำสาหน่วยหนึงนี่แหละครับ
เหยียบลงบ่ลงเลยเด้ มันเหยียบบ่ลงเด้
แต่แล้วพี่น้องตัวแรกแข้งมันพักเข้าสูตร บ่ได้ไทยเบิ่งว่าหัน เมื่อได้แต่มา ถึงแค่ที่คอก็ประแดงกระแส <laughs> พอจะขอมา นี่แหละครับ ชีวิตคนสุขมันก็สุขเขาบ่ได้เบียดเบียนผู้อื่นเท่านั้นล่ะคือความสุข ทำมาหากินไป ถึงเงินทองสิบ่หลายแต่เขาก็มีความสุขได้ แม่นบ่พ่อใหญ่ความ นั่น พ่อใหญ่ความสูนปลาแล้วว่าซั่น พูดพี่น้อง พ่อใหญ่ความเฮ็ดกูอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้เขาว่า
ลงมาหอดเห็นหมดเลย
มันเริ่มเลยยังว่าห่วยมันคอยเริ่มลงมาดิ
ปลาบ่อนบ่
แสดงว่าทั้งนี้มันเลิก
ปลายัง โอ้ปลาน้อย ใส่ไปหรอบ่เสียนกี่ ไปยังความสูดปลาอยู่ว่าซะ เอามันได้เด้อ เอามันได้เอามันได้ คุณครับพี่น้องไอ้ซีดบุญแล้ว ตัวแรกแหกมันเพิ่น ตัวใหญ่ไว้ เอามันได้เอามันได้ โอ้ขาวหน่อยไหม
กัน
งามอยู่เลย เอาตัวที่สองพี่น้อง <laughs> ตัวที่สองครับบาทสองได้ดิ มาแล้วเว้ยมาแล้วมือนี่ คอประคอสวยๆครับ ตัวนี้บ่0.8ที่จังบ่แม่นนี่ที่หน่อยพูดอยู่ว่าอยู่ เห็นเร็วเขาจะของ โอ้ของได้เนาะ <laughs> บาทสามพี่น้อง สามตัวบาทเดียว มาหน่อย
ผู้เดียววาน
สามแล้วสามแล้ว ไม่ถึงเลย โอกขัก สามเถือกบ่หอ มักไปจะเก่า โอ้เลือกแข็ง เลิกพี่น้องเลิก อ้าวเสี้ยนจี้เอาแล้วพี่น้องเอ้ย บักใหญ่เลยครับ เบิ้งใหญ่ซ้ำใด
ไปเฮ็ดสอง
นั่นไปให้สองว่าซั่น ตัวมันไพ่แล้วครับผมเห็นไพ่อื้ออยู่มันบ่ใจเย็น มันว่าแหพื้นนี่บ่มีปัญหาว่าซั่น ไอ้เบิ้งรุ่นพี่น้อง ดอกแรกเพิ่นเด้อนี่ เสี้ยนจี้เอาแล้ว รุ่นพี่น้อง
จะเกี่ยวแล้วครับ
โอ้ยปลาแหสองงามๆครับ โอ้เอาที่หลังดังกลัวอยู่ตัวนี้ ปลาแหสองงามๆสวยๆครับ ปลาเสียม ปลาเสียมพี่น้อง เสียมหน่อย ข้าแห วนโซ่แน่พญาขอม โซ่แน่ นั่นปลาคอพญาขอมเอาแล้ว ปลาคอปลาคอ
เป็นยังไงมันหนาวเหรอ หนาวเหรอ
ของแท้คุณเอาอยู่แล้วครับ ปลาให้สองครับนั่น นี่ละต้นไผ่เห็นบ่ ได้แล้วเสียนกี้ได้อีกแล้ว หมานเสียนกี้มือนี่ พยาความก็ยืนแต่ยืนเบิง เสียนกี้กำลังเฮ็ดแนวกินครับพี่น้อง เฮ็ดซอยกันครับมือนี่
กำลังเฮ็ดอาหารครับ
นี่เครื่องอยู่นี่
กำลังสิแกงปลาใส่
เออนั่นแหละ
ผักแกงขม
นั่นแหละตำไปเรียบร้อยแล้วตะไคร้ แกงปลาที่มันขมเป็นบ่
แม่น
สมผักก็มีได้เอาไปใส่น้ำกัน ใส่เบิดสุอย่างละมื้อนี่แซ่บเป็นตาหนายพี่น้องเอ้ย
ตะไคร้
พอคั่วเข้ามาเองมื้อนี่ <laughs> พี่น้องติล่ะ เอิ้งนั่นเจียนกี่มันธรรมดาเด้ พ่อบ่ละน้ำนั่นบ่ใส่อีก
เดี๋ยว
ใจเย็นบ่ เครื่องปรุงครับ
ติ๊กเด่นเอาไปเมื่อวานเองเดี๋ยวเอาใส่ไปเอามาอีกวัน
เครื่องปรุงครับ ตำมาแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย ขามกับใจหัน เอาน้ำใส่เทใส่รถ เอาน้ำอุ่นติ
มันสิสมก่อน เดี๋ยวบักขามใส่อีกทีหลัง
โอ้ย่านจะย่านมันสม
เดี๋ยวมันสิสมก่อน
ย่านแต่มันบ่สมเลยเจ้านี่ ล้างใส่เลย นี่ เฮ็ดลูกทุ่งลูกทุ่งห้องสิละพี่น้องเอ้ย นั่น ปลาแดก นี่พี่น้องปลา ปลาขาวสูตรปลาขาว ปลา เสื่อม ปลาตอง ปลากระปับ คอครับ นี่แหละ นี่เครื่องมันครับ
กินขม
ปลาเก่งขม
สะเดาดิน
ไอ้ ต้นหอม
สะเดาดิน
สมผัก นี่ ตามมาด้วย ผักซี่หอม นี่เบิดสุยางมือนี่ แต่เป็นตานายั่วๆพี่น้องนั่น
กูจะขอขี่มาเริ่มหัก
เริ่มมีดก็เอามือนี่ระบิดว่าซั่นเจียนกี่ว่าบ่มีปัญหา
ที่หอมร่างยัง
นะ
พี่น้องสะเดาดิน
เฮ้ย คักแล้วแม่มือนี่
ไปน้องวนนี่ไม่มี
น้ำครับ บ่มีแนวขัน
ไปสู่ใกล้ๆหมอ
สีหอม ผิวของบ่ได้ว่าหนอมันสีหอมโพด นี่ก็ละครับ
ไปกำลังติด
นี่
แต่ปลาใหญ่เด็กเขาอยู่ได้
นั่นพี่น้อง มีดบ่มีบ่ได้เอามานำ
ว่าจะถูก 3 ที 4 ทีมันแต่มันไม่ได้เนาะ
เอาแล้วนี่นะ
ผักพี่น้องเอ้ย เสียนกี่คือเห็ดคักแท้ พูด น้ำล่าง
เอาสุรสเอามานำบ่
สู้รสอยู่ในหัน
บ่
อยู่ในหันปรุงใส่กันเรียบร้อย ซ้อนหนึ่งพุ่น พอเขาเอาปรุงใส่แล้ววัสดุยางเขาจะเอามา
เกลือ
เกลือว่ามีแล้วกันบ่ โอ้นี่เกลืออยู่ในนี่
นี่ล่ะ
แม่นบ่ปลาแดกค่อนแล้วบ่มีเกลือ
หม้อใหม่มันใหญ่กว่าเก่าบ่แม่น
บ่เอาหน่วยใหญ่มา
ไปอีกไปอีกเหยียบกลางหลังอีก
หน่วยน้อยคัน3คนก็เอาหน่วยน้อยมา อันนี้มัน4เพิ่มหน่วยขึ้นอีก
มือรุ่นนี่นะอยากไล่แถว
ลองเบิ่งติ ครับเริ่มเอาปลาใส่แล้ว เสียนกี่อยู่เงี้ยธรรมดาอย่าง โอ้ยมือนี่แพ้ตายเลยไหม กินต้มปลา กินเบิดนะปลาเอามาที่หลายนี่
มากิน วันนี้กินกับปลาก็ยังแซ่บเว้ย
<laughs>
กินปลา
โอ้ยสุดยอดครับพี่น้องเสียนกี่พ่อครัวมาเองมื้อนี่ เสียนกี่ก็จะแซ่บ
มันนั่งลงบ่ได้
น้ำกำลังเดือดพี่น้อง อันนั้นปลาแดก
ขึ้นก่อนเลยกันนี่ ขับไว ท่านนี่รู้แล้ว
ส่วนปั๊บหมุดไหลเลย
นี่ยังนี่
ปลาแดกคือกัน
ได้บ่ได้จึงว่ากัน
เอานี่นี่
กินแบบปะ กินแห้งนี่กันนัก
กำลังปรุงพี่น้อง
เอาแก้วใช่น้ำบ่
เดี๋ยวใส่
ยานบ่จัดดิบ่ว่ากัน มันจะจัดโหลด
ห่อพริก เมื่อได้บ้านก็ลืม
หมอหน่วยใหญ่กว่าเก่ามากเมื่อนี่
ซิม
บ่นัวบ่
เอาบ่ค่อยใหญ่
ขาดนัวอยู่
มีเกลือเนาะ
แต่นี่เกลือมันจวดเลยดิ
เกลือจวดมีหยังมีหันเกลือ
ว่าพอหน่อยห่อ
เสี้ยนกี่เสียมอย่างเดียวตอนนี้
ซิมอย่างเดียว
ห้อมสีอิ่มเหรอ
พี่น้องแซ่บ
<laughs> แซ่บแล้วว่าซั่น
แซ่บแล้วบัด เดี๋ยว
เอาดีเอา
ได้แล้วผักชีหอมเด็ดใส่ยัง
อยู่ในหันละ
กันนั่นละ
เอาจะคอยเอาที่ละโอ้ยผักพี่น้องเอ้ยเสียนกี่คือเห็ดผักเหรอ เตรียมสถานที่เฮา เตรียมสถานที่
พี่น้องสิแล้วสะเดาดินลงพี่น้อง
สะเดาดินนี่คือ
ผักดังขมบ้านเฮา
ผักดังขมผักเกียงขม สะเดาดินมาสั่นเสียนกี่
ใส่เอาใส่แล้วก็กดลงเลยครับ
เฮาใส่กับข้าวเดียวแม่นบ่เฮาใส่
เลยครับบ้าน
ปงเลยบ้าน เอาแผ่บ่ ใหญ่มันใหม่ฮักเด้ ไม่ <laughs> ฮักแล้ว
ต้มไหม
ภาพกีฬามันเด้นี่ อ๋อ
แห้ง เดือดร่มมันเรียน
พกด้วยสะเดาดินครับ
สองถ้วยเลย
เอาแล้วให้แล้วอันนี้ได้แล้ว
เฮ้ย
ออกไปแห่ออกไปแห่นะโอ้ย
โอ้ย
ไปพ่อใหญ่ความมาย้ำที่
ล้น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 พอแล้วล้นโอ้เสียดายเสียดาย
ต้มปลาใส่ผักสะเดาดินพี่น้อง สุดยอดเลยกินข้าวอยู่ทง
มาพี่น้อง แซ่บเฮ็ดอีเฮ็ดแซ่บพะโล เขาก็บ่ได้ใส่กองมาเพราะว่ากินแล้วก็บี้ทิ่มรถนะ นี่ว่าเราของ ว่า พี่น้องเอ้ยมามามาพี่น้อง
เดี๋ยวเราดินพี่น้อง
ครับพี่น้องหลังจาก กินข้าวแล้ว อิ่มหนำสำราญแล้วบัดลุยต่อครับพี่น้อง ผมยังขอประจำหน้าที่แล้วคุณ เซียนกี้ ขอเดือกต่อสัน นี่ไอ้ซิด รุ่นกันพี่น้องไปภาคบ่ายหากินแรงบานหลังจากหากินเช้าแล้ว หากินเที่ยงแล้วก็หากินแรงต่อ ตอนนี้เซียนกี้ยังเป็นพระเอกอยู่ครับ เบิ่งต่อยาวๆต่อไปภาคบ่ายผู้ใดจะเป็นพระเอกบาน โอ้ยเย็นครับพี่น้องเอ้ย ไผ่ก็ได้ ไผ่ก็ได้แต่ไผ่ ภาคบ่ายมายังมีผู้ใดใดเป็นกะละครับ เพราะยังความนี่ตัวหนึ่งผมนี่สองตัวอยู่ เสี้ยนกี่กับพ่อนใด เขาแล้ว ไอ้ซีดเดี๋ยวประคอตัวหนึ่ง คำแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ ปลากระบอนดีดีแต่มันเอายากครับ สีพักกันขึ้นแล้วล่ะครับ ก็ เราไปรุ่นกันว่าผู้ใดมันกูหมู นี่ของพญาขอมพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวปนครับเดี๋ยวปน
เพราะได้ปูนี่
เดี๋ยวปนขุดๆครับ นี่ของผมนี่
สองตัวนี่
นี่ของผมนี่ได้อยู่ของผม ปลาคอ3 4ตัวปลา สูตรใหญ่2ตัวเดี๋ยวปนอยู่ครับกับขาวอีก
นี่เนี่ย
กระโดดหลายตัวนะครับ
พอหน่อยสองตัว
นี่ห้องไอซิดครับนี่
สองตัว
นั่นครับ ไอซิดปลาคอน้อย ปลาขาวก็ได้ครับ นี่ละปลาคอน้อย2ตัว
นี่ครับของเซียนกี้
แล้วแรงอยู่เรื่องของเซียนกี้บัน
สองตัว
เซียนกี้มันก็มูดิ นั่น ตัวงามๆ3 ปลาคอแค่สองตัวหนึ่ง ปลาคอแค่โป้ตัวหนึ่งคอหน่อยตัวหนึ่งเอาหมานก็มูครับเจียนกี้
ตัวมันออกกับพุ่นเหรอพุ่นบักไข่ใหญ่
สรุปแล้วว่าครับ
บ่
บ่หมานแต่ว่าก็พอได้กินครับพี่น้อง
มันหนาวพี่น้องมันหนาวมือนี่เทิงหนาวเทิงน้ำเลิก
น้ำมันเลิก ปลาหลายโพดเอามันบ่ได้ สิเมื่อแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง ได้อยู่ครับแต่บ่หลายพอได้กินครับ ปลาคอ 4 ตัวน้อยๆแล้วก็ปลาขาวสูตรใหญ่2 ตัว ปลาขาวอีกหลายตัวอยู่ครับ ครับพี่น้อง ก็กลับฮอดบ้านแล้วล่ะ ก็ได้หลายเติบอยู่ครับพี่น้องเขาได้กินนั่นว่า พื้นก็พอได้ปน น้ำมันเลิกครับ มุดแป๊ะตายเลย ตึกบาดได้มุดบาดนั่นครับขันมันได้บ่ซื้อตัวก็เกือบ10 ตัวแล้วปลาคอมันออก มันก็มุดบ่ได้พร้อมแล้วครับปลานี่หลายโพดครับแต่อันเอาบ่ได้ หนาวเลิก แต่ก็ม่วนครับกินข้าวแซ่บแซ่บต้มปลาเสี้ยนจี ก็ฝากพี่น้อง เขาว่าเบิ่งก็ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณหลายๆติดตามลุงน้อยมาตลอด เป็นกำลังใจลุงน้อยมาเรื่อยๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ลุงน้อยนำ ลุงน้อยก็จะได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งใหม่เรื่อยๆ คลิปหน้าจังพ้อกันครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ